สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวนะครับ เอ่อสวนนะครับดอกไม้นะครับเบญจมาศอยู่ นะครับทางเขาหนองวัวซอครับพี่น้องเบิ่งงามงามครับผมไปเข้าไปตามพี่น้องไปเมียงนะครับไป อากาศกันหนาวนะครับพี่น้องเบิ่งพุ่นนะโอ้ดอกไม้นะครับสวยหลาย นะครับ เบิ่งครับเดี๋ยวจะเข้าทายใกล้ๆเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ มัน มีโอกาสมาเที่ยวอุดรครับพี่น้องก็เลยแวะมาเบิ่ง เขาลงคลิปกันพี่น้องมาเจอเด้อนะครับจังหวัดอื่นจังหวัดใกล้เรือนเคียง มาเที่ยวปีใหม่กันครับสวยๆดอกไม้ครับอ่ะ ลองสาดกล้องไปหลายๆมองนะครับดู นะครับโอ้นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ นะครับคนมาเที่ยวหลายครับนี่ นะครับสวนเบญจมาศนะครับอยู่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงหรือจังหวัดอื่นนะครับสามารถมาเที่ยวได้ครับพี่น้อง ดอกไม้สวยๆเหมาะกับซุ่มนะครับผู้สาวหรือคนมักดอกไม้ครับ นะครับเบิ่งคุณ อาทายไปไหมคุณมีหลายดอกครับคุณ อ่ะเราจะพาไปตามเขาไป สะพานก็มีครับทั้งๆครับพี่น้อง มีหลายแบบ มาดูดอกงอนไก่งามๆพี่น้องโอ้แดงๆพุ่น ทางพุ่นก็จะเป็น ดอกทานตะวัน ดอกขาวๆชมพูก็มีพี่น้องจักมันซื้อหยัง <laughs> เอามาเบิ่งดอกงอนไก่พี่น้องโอ้ยงามพุ่นมีหลายสีครับสีแดงสีชมพู สีส้มก็มีพี่น้อง อ่ารุ่นสวยงามครับสวยงาม นะครับเหมาะกับบรรยากาศครับเห็นแดดแดดจังซี่นะครับอุณหภูมินี่ สิบกว่าเลยครับตอนนี้อุณหภูมิทางอุดรนะครับเย็นลงครับ เหมาะกับการนะครับปีปีใหม่เลยครับหนาวใส่ปีใหม่เลยพี่น้องพุ่นนะโอ้พามาเที่ยวมาเลย นะครับ ขึ้นฮอดได้ไหมได้ครับมื่อนี้เพิ่นมาบ้านน้ำเพิ่นมามันหนาว <laughs> โอ้พุ่นไปพี่น้องเพิ่นพุ่นนะโอ้พุ่นงามงาม ดอกงอนไก่สีขาวก็มีพี่น้องไปเบิ่งพุ่นไป มามาครับ วิวสวยสวยพี่น้อง สี เหลือง โอ้สีเหลืองครับงามเป็นแบบพี่น้องเคยเห็นเจอเกิดมากันเลย เบิ่งครับ ก็มีคนมาเที่ยวหลายครับมาถ่าย เป็นวิวที่ดีครับบางคนก็เอามือกล้องมา บางคนก็ นะครับ โอ้ยดอก พูดไปได้เบิ่งงามงาม <laughs> บ่าวหลุดเขามามันสิงามบ่นี่ นะครับโอ้ดอกขาวๆเขาจะปลูกได้โดยใส่สปริงเกอร์ได้พี่น้อง เอาสปริงเกอร์ฮดเขาจะเขาจะวางระบบน้ำเบิดครับพี่น้องสิเบิดหลายบาทด้วยครับนี่ นะครับค่าบัตรเท่าใดก็ห้าสิบบาทบ่ นะครับห้าสิบบาทบ่แพงต่อคนครับพี่น้อง โอ้ดอก ลมเย็นๆครับพี่น้องหนาวๆนี่โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับมาเที่ยวเด้อ จังหวัดอุดรธานี สวนเบญจมาศครับพี่น้องปักหมุดแล้วก็มาตามนี้เลย จี พี เอส เลยครับเห็นแท้ๆโซนเดี๋ยวจะเป็นดอกสีชมพูครับพี่น้องเพิ่น มามาครับเพิ่นสีชมพูครับ โอ้ยนี่สีชมพูครับพี่น้อง ครับพี่น้องอันพูดเขาจะกระปุกท่านแล้วจ้ะครับพุ่น ไปเขาจะพาไปเบิ่งดอกทานตะวันพี่น้อง <laughs> โอ้ดงดอกไม้ครับ มามาครับมาเลย จะพาไปเบิ่ง สวนทานตะวันพี่น้องงาม ก็มีคู่หนุ่มสาวครับพี่น้องมาถ่ายหลายสาวผู้บ่าวหรือ คน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาเบิ่งครับคนมักดอกไม้ก็มาเบิ่งนะครับเพลิดเพลินจิตใจครับพี่น้อง ดอกไม้งามๆเฮ็ดให้เราสบายใจ นะครับ งาม นะครับ ในร้านก็มีกาแฟมีอาหารนะครับง่ายๆบริการนะครับพี่น้องเด้อบ่ได้ค่าโฆษณาเด้อนี่แต่ว่าอวยให้เพิ่นซื่อครับจังหวัดเดียวกันนะครับ มาพี่น้องมาเบิ่งสวนทานตะวันพุ่นนี่ตู้อย่า เดี๋ยวอู้ยเดี๋ยวจะปลูกได้งามบ่ดีใส่ ระบบสปริงเกอร์พี่น้อง <laughs> พี่น้องโอ้สูงสูงอันนี้มันยังไม่ใหญ่เต็มที่เลยครับนี่ มันจะใหญ่กว่านี้อยู่ครับ โอ้ คุณเข้ามา เอาเท้าท้ายมุมไก่ๆมันสิงามครับมัน สวยงามครับพี่น้องสวยงาม
จับยกขึ้นสูงแล้วเรายกขึ้นสูง
มา
ยืน
จับให้มา
ยืนตรงนั้นล่ะ แล้วก็เอาค่อยๆหมุนให้เพิ่นเบิ่ง
ครับพี่น้องเบิ่งเด้องามงามครับ มาเที่ยวนำกันนะครับ
อืม
โอ้งามงาม แล้วก็ลาเพิ่นเนาะ ลาไปทางพุ่นอะไร ไปเอาละ ไป อ่ะครับพี่น้องฝากนะครับแล้วมาเที่ยวสวนเบญจมาศนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งความงามนะครับ มื้อนี้ก็วันหยุดโอ้คนเต็มเลยครับนี่รถจอดเป็นแปดร้อยคันมาครับ เอาฝากนะครับ เด้อมาเที่ยวอุดร นะครับสวัสดีครับ